Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด เอส อี ตัวสปอร์ตค่ะ รถเช็คศูนย์โตโยต้าเรียบร้อยนะคะ คันนี้มีประวัติครบค่ะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ สวยดูดีไม่ติดแก๊สค่ะ เลขไมล์แท้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ สวยตลอดทั้งคันทั้งภายนอกและภายในค่ะทุกท่าน ภายในเป็นเบาะหนังแท้นะคะ แอร์ดิจิตอล พวงมาลัยขับขี่เบาสบายขับง่ายนะคะ ชุดแต่งแท้รอบคันจากศูนย์ค่ะ Paddle Shift จอ Android จอ Android นี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนโลค่ะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ TOYOTA ALTIS รถเก๋งมือสอง สภาพสวยทนทานแข็งแกร่ง ปีไม่ลึกนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามและนัดชมตัวรถด้วยตนเองค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย โทรนัดล่วงหน้านะคะ และไปดูก่อนตัดสินใจค่ะ ในวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ